จ๊ะ จ๊ะ วาสนาเอ้ย วาสนา เฮ็ดหยังอันนั้นกับออนนั่น เอ้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ วาสนาเอ้ย เฮ้ย ฮัลโหล อะ ทุจ้าแน่ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ
เพิ่นมาแผ่บุญ
ไผแผ่บุญ เฮือนไผน่ะ ฮะ เฮือนไผ
นี่ บุญเผย 6 ค่ำ 5 ค่ำ ห่อข้าวต้ม
งามงาม จ่มหยังน่ะ งาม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  ไผ ไผ หยังลูก เฮ้ย เฮ้ย โดย ไผ อาทองไปส่งไอ้ทิดแล้วบ่มื้อนี้
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
บ่เฮ็ดเด้อลูก บ่เฮ็ดเด้อ เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดหยังอะ อีพ่อฮ้ายแล้ว อีพ่อฮ้ายแล้วหะ เบิ่งแหน่พ่อลูกเจ้าดื้อ เฮ้ย กัดมือเด้อ กัดมือเด้อลูก บาดเอ้ย วาสนา เจ้าคือขี้ดื้อแท้ลูก หืม เฮ้ย หัวปกนะฮะ มาพี้ลูก มาพี้ มาพี้ พี้ มาพี้ ไว้ ไว้ สิเฮ็ดแนวใดฮะ บาดเอ้ย จ้ะ วาสนา วาสนาเอ้ย วาสนา ใช่แหละ ดึงอีสังนี่ อันนั้นน่ะ ไปเลย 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 ไปอาบน้ำเด้อ บ่ดึงเด้อ บ่ดึงเด้อลูก ของแม่ได้ค่ะ บาดแล้วเฮาจั่งแกะเด้อ อีหล่าบ่มีนมกินก่อนเด้อ เดี๋ยวจั่งแกะเด้อ เด้อ บ่ดึงลูก บ่ดึง เดี๋ยวอีหล่าบ่มีนมกินก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่สิแกะเด้อ เอาไว้หั่นก่อน ไว้หั่นก่อน เดี๋ยวอีหล่าบ่มีแมมก่อน ตึม ตึม จ๊ะ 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 ใน ใน ตึม เอาไปหาพ่อไป อ่ะ ไป ทิ้งไว้ก่อน ทางไหนล่ะ เอามา เอามา เอาพี่ไว้ หลานเอ้ย บ่เฮ็ดดอก บ่เอา บ่เอา พี้ๆ มาหลิ้นพี้ ไว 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 นะ อาทิตย์หากะไปโฮงเฮียน หั่น เสียงไผลูก เสียงไผน่ะ เสียงไผน่ะ อาทิตย์เอ้ยว่ะ อาทองฮ้องอาทิตย์บ่ อาทิตย์ว่ะ อาทิตย์ไปโฮงเฮียนบ่ เตอ เตอ บ่เอาเลยลูก จักหน่อยหัวปกนะหานะ โอ้ย ดึงของแม่ลูกเดียวแท้นะ ฮะ ซัง
โอ้ ฮะ
โอ้ พ่อบุญ ฮ้องพ่อบุญมาลูกนะ พ่อบุญ เสียงไผ เสียงไผ ฟังดู ฟังดู อาทิตย์ อาทองไปส่งอาทิตย์
อาทิตย์ มา แก้ก่อน
อาทิตย์ อาทิตย์เอ้ย
เอา ไปได้ไหม ไปไหม เอา เอา เอา
ฟังเสียงอาทองเพิ่นน่ะ ซึงพังอีกแล้วเพิ่นกะ <laughs> เฮ็ดซึงพังอีก เอ้ย
เห็นไหม
หืม
นี่เนาะ ปากเตะ
เฮ้ย ไห้แท้ ไห้แท้ อยากเต้นบ่ บ่ โอ้ ไม่พอ ครึ่งไหม ครึ่งไหม ปุ๊บลง
<laughs>
ไอ้ทิดให้แม่ขับรถพุ่น ไอ้ทิด
ขับได้อยู่ตอนไปแม่น ไปผู้เดียวให้ขับเนาะ เป็น โอมลูกโอม เบิ่งใส่หมวกนี่
ไอ้ทิดเลือกคันขี่ อยากขี่คันสีเหลือง ใช่เฮ้ยนะ ใส่หมวกบ่นะ อยากถอดแล้วบ่เฮ้ย ใช่ เฮ้ย เฮ้ย อีพ่อนี่ ใส่หมวกไอ้ยังบ่ได้ฮ้อนแดดนี่วะ บ่ได้ฮ้อนแดดเด้นี่ อยากดึงออกได้พ่อเอ้ยฮะ
ออกได้บ่ ออกได้บ่ หือ เอาพ่อออกให้ไหม
แม่ตู้เฮาบ่มาบ่บัดมื้อนี้
บ่มาได้มื้อนี้
ฮะ
บ่มาแล้ว งานบุญใกล้เด้
เออ แม่นแน่เนาะ อยู่บุญพุ่นแหละแม่ตู้โตวัดเอ้ย เฮ้อ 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 อยู่วัดพุ่นแหละแม่ตู้เตี้ยโต เฮ้อ เฮ้อ เอ้ย บ่ได้เนาะ หลานมานาบ่เฮ้ย บ้านนี่บ่แหละ เออ บ่แหละ
โอ้ โอ้ย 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 หยุด โอ้ย โอ้ย
ไอ้ทิดนี่วะ ไอ้ทิดคัดเอาเด้ ไอ้ทิดนี่บ่อยากขี่รถคันเก่าเนาะว่า คันเก่าบริจาคมาก็ได้เนาะว่าเนาะ ไอ้ทิดนี่ขี่คันสีแดง
คือว่า เอ๊ะ ขี่คันใดดอก
คันสีเขียวแม่จ่อยจักยามใดสิได้ขี่วะ ฝากเมียในห้านแม่วะ เฮ้ย เฮ้ย ยันแล้วขี้แตกให้พ่อฮะ อู้ ใช่แล้ว
ใช่ ใช่ลูก
ยันนะ <laughs> จะยันฮอดในขาจะถึงบ่ มันบ่ถึงดอก พ่อเจ้านะ เอาลูก วาสนา วาสนาเอ้ย เฮ็ดหยังลูกนะ วาสนา นาแม่ตู้ใกล้บุญได๋มื้อนี้ เอามือเพิ่นน่าจะเพิ่นเฮ็ดอีหยังน่ะ สิ <laughs> เอาละ
หันหน้าหาแม่ไป หันหน้าหาแม่ไป
เด้อ เห็นโทรศัพท์แล้ว เห็นโทรศัพท์แล้วบ่หันแล้ว เมื่อคืนนี่เฟซบุ๊กล่มพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเป็นพี่ช่าง เฮ็ดแนวใดก็บ่ไล่เมื่อคืน
เป็นเบิดทั่วประเทศ
ดิ้นอยู่ดีๆ ปุ๊บบาดเดียว จำโทรบ่ติดเมื่อคืนนี้ก็แสดงว่าเป็นเบิดจุคู่สุคน
อย่าเต้นได้ ว่าอยู่ซื่อๆ เลย
เต้นเลย ขี้โพดเนาะแตะฮะ บ่แม่นพ่อตู้มาว่าคือเสียงหะตู้ๆ ตู้ๆ นะ บ่แม่นเฮือนเฮาบ่ บอกให้พ่อไว้เอาหัวข้าไหลโต๊ะหั่นลงไปซะ
ยังบ่ลง
เฮ้ย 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 เฮ็ดหยังนี่ ตีหยังบ่นอนแม่นะ เฮ็ดหยังนี่ อันน่ะบ่ เอ้า เฮ็ดอีหยังนี่ โอ้ย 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 อีพ่ออยากยืน
<laughs>
จ้องมันยังคักแน่แฮะ จ้องมันยังคักแน่แฮะ เฮ้ย เฮ้ย แนมเบิ่งอีพ่อนะ แนมเบิ่งอีพ่อนะ มา เอา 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 โอเค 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 สะ เดี๋ยวแม่จ่อยจบคลิปก่อนเด้อ สะ ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ